สวัสดีครับวันนี้เรามีร้านอาหารไทยบรรยากาศสไตล์บาหลีมาแนะนำกันนะครับร้านนี้ชื่อ Baik Baik Restaurant เป็นภาษาอินโดนีเซียที่แปลว่าสบายสบายร้านอยู่ปากซอยสรงประภา 18 ดอนเมือง จริงๆแล้วร้านนี้เปิดมานานมากนะครับเป็นร้านในตำนานเลยพอเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับสวนร่มรื่นมีบ่อน้ำมีปลาคาร์ฟที่นั่งมีหลายโซนนะครับทั้งข้างนอกและในห้องแอร์มีห้องคาราโอเกะบริการด้วยอารมณ์เหมือนร้านอาหารในอินโดนีเซียจริงๆเลยนะครับและร้านนี้นอกจากเป็นร้านอาหารแล้วเนี่ยก็เหมาะกับสายมูมากๆเลยทางเข้าจะมีองค์พระพิฆเนศครับแล้วก็ภายในร้านเนี่ยก็จะมีแกลเลอรี่งานศิลปะที่เป็นผลงานของพี่เจ้าของร้านด้วยนะครับส่วนอาหารก็แนะนำให้ดูหน้าร้านก่อนนะครับเป็นเมนูแนะนำที่เขาจะเปลี่ยนไปในแต่ละวันแนวอาหารก็จะเป็นอาหารไทยที่มีทั้งภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานรสชาติเข้มข้นจัดจ้านเลยแหละครับมีทั้งกับข้าวกับแกล้มอาหารจานเดียวแล้วก็อาหารอีสานส้มตำยำแซ่บอะไรพวกนี้นะครับเมนูมังสวิรัติก็มีครับและนี่ก็เป็นอาหารของเราทั้งหมดในวันนี้นะครับเริ่มกันที่เมนูแรกเป็นของทอดชื่อเมนูปีกไก่อวบสบายตามภาพเลยครับปีกมันจะอวบๆอ้วนๆข้างในจะยัดไส้เข้าไปนะครับเป็นไส้ไก่สับมีวุ้นเส้นปรุงรสให้มีรสชาติเค็มๆแล้วก็หอมเครื่องเทศเล็กน้อยครับตัวไก่เอากระดูกออกแล้วครับจิ้มกับน้ำจิ้มไก่กินได้เลยอร่อยสุดๆจานนี้300 บาทครับต่อมาเป็นปลากระพงทอดขมิ้นราคา250 บาทเป็นเนื้อปลากระพงหั่นเป็นชิ้นแล้วก็นำไปทอดกับกระเทียมและขมิ้นสดสีมันก็จะออกเหลืองสดใสนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมของขมิ้นที่ชัดเจนปลากระพงกรอบนอกนุ่มในกินกับขมิ้นและกระเทียมทอดกรอบๆนะครับเป็นเมนูปลาทอดที่น่าสนใจอีกจานหนึ่งเลยทีเดียวครับแล้วก็ในกระทะนี้เชฟกำลังนำพริกแกงใต้ไปผัดกับกะทิจนหอมจากนั้นก็ใส่หอยนะครับน่าจะเป็นหอยโข่งถ้าดูไม่ผิดนะเพราะมันใหญ่กว่าหอยขมนะครับรสชาติดีมากหอมเครื่องแกงหอมใบชะพลูแล้วก็มีความหวานจากกะทิต้องกินกับข้าวแล้วแหละครับเนื้อหอยนุ่มหนึบดีเข้ากันรสชาติโดยรวมของแกงกะทิที่มีรสกลมกล่อมแล้วก็มี after taste เผ็ดร้อนในลำคอนะครับแกงคั่วหอยใบชะพลูใต้ราคา 250 บาทเมนูต่อมาที่กำลังลงไปทอดในกระทะนี่คือไข่เจียวชะอมแน่นอนแหละครับมี2อย่างไม่ใช่น้ำพริกกะปิก็แกงส้มนะครับลองเดากันดูเอามาใส่หม้อแบบนี้ก็ต้องเป็นแกงส้มแล้วแหละครับแกงส้มชะอมชุบไข่ทอดใส่กุ้งสดนะครับหม้อนี้รสชาติน้ำแกงส้มจี๊ดจ๊าดมากใครที่ชอบแกงส้มรสจัดน่าจะถูกใจครับมันมี3รสเลยคือเปรี้ยวหวานเค็มกินกับชะอมชุบไข่ที่มันดูดน้ำแกงส้มเข้าไปแล้วก็มีกุ้งตัวโตๆครับถ้าให้ดีต้องมีไข่เจียวข้าวสวยจะ perfect มากๆหม้อนี้350 บาทครับเมนูต่อมาเป็นใบเหลียงผัดไข่เจ้าของร้านเป็นคนที่ชื่นชอบอาหารใต้นะครับใบเหลียงผัดไข่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆอยู่คู่กับคนใต้มานานโดยเฉพาะแถวสุราษฎร์ชุมพรต้องรู้จักกันดีนะครับใบเหลียงนี่เป็นผักที่กินง่ายมากๆรสชาติมันๆไม่ขมไม่เหม็นเขียวเลยนะครับอร่อยมากจานนี้120 บาทเมนูต่อมาเป็นต้มแซ่บเอ็นหมูตุ๋นอันนี้จำได้ว่ารสชาติมันจะมี2แบบคือส่วนที่เป็นหมูตุ๋นเนี่ยจะมีกลิ่นของเครื่องเทศคล้ายๆพะโล้นะครับแล้วก็รสชาติหวานเค็มและบวกกับต้มแซ่บที่ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวนะครับมันก็เลยกลายเป็นรสชาติที่มีครบแล้วก็ผสมผสานความเป็นเครื่องเทศผ่านเอ็นหมูตุ๋นนุ่มๆและเครื่องสมุนไพรไทยได้อย่างลงตัวครับหม้อนี้350 บาทแล้วก็มีปลากระพงทอดน้ำปลาด้วยที่นี่มีปลากระพงสดๆทอดจนสีเหลืองทองนะครับกินกับยำมะม่วงแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดช่วยเพิ่มความแซ่บเมนู basic ที่หากินได้ทั่วๆไปที่นี่ก็ทำได้ตามมาตรฐานนะครับแต่ที่อร่อยล้ำกว่าที่อื่นเนี่ยต้องยกให้เมนูนี้ครับห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนที่มีทั้งกุ้งหมึกหอยใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยครับผัดกับเครื่องแกงและกะทิมันยิ่งทวีความหอมครับรสชาติที่เข้มข้นกำลังดีมีความสมดุลระหว่างเผ็ดเค็มหวานและหอมมันจากกะทิเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เปลืองข้าวมากๆลูกนี้ 280 บาทครับแล้วก็อีกจานหนึ่งบอกเลยว่าห้ามพลาดครับคุณอาจจะเคยกินคั่วกลิ้งที่อร่อยมาจากหลายๆที่อยากให้ลองดูคั่วกลิ้งร้านนี้ครับและนอกจากพริกแกงสูตรเด็ดแล้วเขาก็ยังคั่วพวกสมุนไพรสดใส่ลงไปด้วยครับทั้งกระเทียมพริกไทยอ่อนตะไคร้ใบมะกรูดซอยคั่วจนแห้งนะครับรสชาติก็จะเค็มเผ็ดหอมขมิ้นแล้วก็สมุนไพรที่เวลาเราเคี้ยวแล้วเนี่ยจะโดนสมุนไพรเข้าไปด้วยยิ่งได้อรรถรสหมูคั่วกลิ้งจานนี้180 บาทครับแล้วก็เมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่งของวันนี้เป็นยำวุ้นเส้นโบราณใส่มะพร้าวคั่วด้วยครับสูตรนี้โบราณขนาดแท้แล้วก็เครื่องจะเยอะๆนิดนึงนะครับมีทั้งหมูสับกุ้งหมึกแล้วก็มีหมูกรอบเข้าไปอีกวุ้นเส้นเลยดูน้อยไปเลยครับจานนี้220 บาทแล้วก็อันนี้คือกุ้งสะดุ้งจี๊ดจ๊าดครับเป็นกุ้งที่สะดุ้งไฟให้หอมส่วนเนื้อข้างในก็ยังใสๆอยู่นะครับแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นข้นๆเลยครับทั้งพริกกระเทียมมะนาวมาเต็มอารมณ์คล้ายๆผ้ากุ้งแต่ว่าไม่มีน้ำพริกเผานะครับแล้วก็จะเปรี้ยวนำมาเลยเหมาะกับคนชอบความแซ่บจานนี้490 บาทแล้วก็ปิดท้ายด้วยของแซ่บอีกหนึ่งเมนูนี่คือตำแซลมอนนัวราคา490 เหมือนกันเป็นตำถาดใส่ปลาร้าที่มีเนื้อแซลมอนชิ้นหนาๆวางอยู่รอบๆนะครับส้มตำปลาร้ารสชาติถึงใจมากแซ่บนัวกำลังดีกลิ่นไม่แรงเกินไปส่วนเมนูเครื่องดื่มก็มีหลากหลายนะครับทั้งชากาแฟแนะนำเป็นชาไทยเขาดีมากเลยนะครับเข้มข้นแบบชาใต้เลยก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่มีความเป็น unique สูงนะครับเห็นบรรยากาศแล้วตอนแรกคิดว่าจะมีแต่อาหารอินโดนีเซียอาหารมุสลิมแต่ที่ไหนได้อาหารเขาทำถึงทุกเมนูนะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยและทุกกลุ่มนะครับมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นครอบครัวหรือว่ายกทีมมาปาร์ตี้กันที่นี่ก็ได้เช่นกันครับร้าน Baik Baik Restaurant เปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงคืนโทรมาจองโต๊ะกันก่อนได้นะครับเผื่อโต๊ะเต็มเดี๋ยวแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปขอบพระคุณสำหรับการรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ